สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่ที่ถนนฮาราจูกุแล้วนะคะฮาราจูกุเนี่ยนะคะจะต้องมาวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะคุณจะได้เห็นบรรยากาศที่คนแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะถ้าคุณมาวันธรรมดาอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ที่นี่นะคะเคยครั้งหนึ่งสมัยหนิงเป็นวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะวัยรุ่นที่เนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบสไตล์พังแบบต่างๆ นานา แล้วก็มาร้องเพลงมาเต้นมามีดนตรงดนตรีกันอะไรเงี้ยก็มาแข่งมาประชันเต้นกันนะคะในยุคนั้นนะคะไฮไลท์ที่นี่คือขนมเครปอร่อยมาก เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูนะคะ ว่าที่นี่มีเครปญี่ปุ่น คือที่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นตำรับนะเครปญี่ปุ่นที่แบบมันแบบนิ่มๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวหนิงจะพาเข้าไปดูข้างในว่าในนี้มันแน่นขนาดไหนแอบบอกนิดนึงค่ะว่าของแพงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรค่อนข้างราคาแพงค่ะ
ทันทีที่หนิงมาถึงถนนสายนี้นะคะ เรื่องราวเก่าๆในอดีตมันก็วิ่งเข้ามาในหัวเต็มไปหมดนะคะทำให้นึกถึงเพื่อนเก่าๆนะคะ อย่างหนึ่งเล็บบีตุ๊กตาที่วันเสาร์อาทิตย์อะเรามักจะพากันมาเที่ยวที่ถนนสายนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาทำอะไรกันหรอกค่ะ แต่งตัวกันแปลกๆ แล้วก็มาเต้นมาสนุกสนานกับพวกวัยรุ่นญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยถนนสายนี้นะ ซอยเนี้ยนะ มันจะมีพวกเอ่อวัยรุ่นญี่ปุ่นอ่ะบางคนเขาก็หิ้ววิทยุเทปมา บางคนก็หิ้วเครื่องดนตรีมา แล้วเขาก็จะเล่นดนตรีในซอยนี้เลยนะคะ เดินไปก็เต้นกันไปแบบสนุกสนานมาก นอกนั้นเราก็ยังจะมาช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เครื่องสำอาง แล้วก็พวกกิ๊บเก๋ gift shop gift shop เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็มีทั้งของถูกของแพงแตกต่างกันไป ถนนสายนี้เมื่อก่อนไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้หนิงรู้สึกว่ามันมีร้านรวงเกิดขึ้นใหม่เยอะแยะเลยค่ะ โดยเฉพาะสินค้าแบรนด์เนมนะคะ เปิดหลายร้านเลย จากเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะคะ มันก็จะมีแค่หัวซอยท้ายซอยแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านเครปนะคะ ที่แบบอร่อยมาก แล้วก็เป็นต้นตำรับในย่านฮาราจูกุเลยค่ะ ทุกครั้งที่มาก็ต้องมากินที่นี่นะคะ นี่ สามสิบ กว่าปีแล้วนะ ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้แวะมาชิมกันนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย แนะนำให้มาวันธรรมดาจะดีกว่า ถ้าไม่อยากเบียดเสียดนะคะ อยากบอกว่าที่นี่นะคะ สามสิบ ปีเปลี่ยนไปมากเลย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีพวกวัยรุ่นพัง แล้วก็เป็นแบบบูติกอะไรเงี้ย ก็จะมาแต่งตัวประชันกันนะแบบตัวแปลกๆอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบนั้นแล้วค่ะ นิ้งกลับมาอีกทีนึง กลายเป็นว่ามันไม่มีสิ่งที่เราเห็นละ นี่ร้านน้องแมวนะคะ น้องหมาน้องแมวน่ารักมาก สกอตตี้สองตัวนี้ไปดูราคามานะคะ เท่าไหร่รู้ป่ะ สิบห้ามัง เกือบ สี่หมื่น บาทแพงมากเลยอ่ะ ที่นี่นะคะ ใครจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวต้องมีตังค์นะคะ ต้องมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ อยู่ๆจะมาเลี้ยงแล้วก็ทิ้งตามข้างถนน หรือไปปล่อยวัดเหมือนบ้านเราไม่ได้นะ นี่ น่ารักจังเลยอ่ะ ซื้อกลับบ้านได้นะคะ เดินมาเที่ยวอยู่นานเลยนะคะ ในฮาราจูกุเราก็จะมาเจอร้านอาหารมีทั้งถูกทั้งแพงอีกนั่นแหละนะคะ ให้เลือกซินได้ตามสะดวก อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าทงคัตสึนะคะ ราคาก็เซตละ หนึ่งพัน เยนประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท การที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ทุกสิ่งอย่างอ่ะไม่ได้แพงอย่างที่ใครหลายคนคิดไว้นะคะ เพราะที่เนี่ยมีทั้งของถูกของแพง ถ้าเกิดคุณรู้จักกินใช้อย่างประหยัดนะคะ ในวงเงิน สามหมื่น บาทนะคะ นอกจากจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักแล้วเนี่ย ยังจะเป็นค่าอาหารและอาจจะเหลือเงินช้อปปิ้งได้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนี้อยากให้แวะมาย่านฮาราจูกุนะคะ ถ้าไม่มานี่ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยค่ะ